ว่าอะไร
ไหน butterfly คะ โอ้ยแล้วอันตัวอื่นเรียกว่าอะไร เรียกอะไรคะ โอ้มีด้วงด้วย อืม ไหน elephant อืม ตั้งใจน่าดูเลยเนี่ย เด็ก2 ขวบตั้งใจน่าดู ไหน rabbit กระต่าย เรียกอะไร
กระต่ายกระต่ายแม่น้ำ
อืม
กระต่ายแม่น้ำ
กระต่ายว่ายน้ำได้เหรอ
กระต่ายแม่น้ำ
เออใช่ด้วย
กระต่ายเล่นนำเก่งจังเลย
อื้มกระต่ายเล่นน้ำ
กบกบเรือกบเรือ
ไหนนิโคไลส์บอย
กบแล้วอยู่ในเรือ
ใจบอย
กบอยู่ในเรือ
ในเรือ เรือเรือ เรือเรือ
นิโคไหนไลส์บอย
เรือ บายบอย
นี่เก่งมากห่วงยาง
เรือบอยอ่ะไหม
เก่งเก่ง
นายบอยเรือบอย
อืม
ค่ะ
เรือบอย
อืม
ค่ะ ได้เลย แล้วมีไหนอีกลูกที่นิโครู้นะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย นี่อะไรคะลูก
อันนี้เขายังไม่ได้มั้งอันนี้นี่อันนี้ <laughs> อันนี้อะไรลูก
เจ้า
นั่น
โอ้โห
เก่งค่ะว้าว
รู้จักหลายอย่างนะคะเนี่ยอืม โอ้โหหน้านี้มีอะไรมั่ง
อุ้ยผลไม้นี่โคน่าจะรู้จักเยอะเลยอันนี้อะไรเนี่ย ฮะ
อะไรคะ
มาน่ามาน่า
<laughs> บานาน่า
บานาน่านี่เนี่ยอะไรเนี่ย นี่ อันนี้อะไรฮะ
แล้วก็
มะละกอ
พี่โอกิน
อืม
เชื่อได้
พี่โอกินมะละกอเหรอ อ่า โอ้พี่โอมาแล้ว เล่มโปรดมาแล้วพี่โอ
พี่โอกินในพี่โอเค พี่โอกินอะไร
อืม
กินในนี่ป่ะ
มีอะไรมั่งไหนดูสิ
นี่โค
อันนี้อะไรคะเนี่ย
น้องมิว
นม
อืมน้องมิว
น้องไปไหน น้องไปไหน
โคชอบอันนี้ไหม
ไอ้
เอา เห็นร้องกินอ่ะ
กินกินกินกล้วย
อันนี้อะไรล่ะอันนี้อะไรล่ะเนี่ย
ข้าว
ไหนยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยไหนทำตาโตสิ โอ้ตาโตตาโตตาโต
โอตา โอได้
เยอะเอง
We go marching one by one, hurrah, hurrah. We go marching one by one, hurrah, hurrah. We go marching one by one. The little one stop to suck it down and they all go marching down to the ground.
ไหนยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานทำไงคะ ยิ้มหวานทำไงโอ้ยทำเป็นตาโตอู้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 
Go marching two by two, hurrah, hurrah. We go marching two by two, hurrah, hurrah. Go marching two by two, the little one stop.